ใส่มะพร้าวสดเดี๋ยวมันจะไม่หวานมาก มันจะหวานพอดี ใช้มะพร้าวสด
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ มะพร้าวโคตรๆจริงๆค่ะท่านผู้ชม มันสุดยอดจริงๆค่ะ จ้ะ ข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำนะท่านผู้ชม บ้าบิ่นนะคะ อืม เหรอ อืม มะพร้าวอะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดดีดีแลนด์ค่ะท่านผู้ชมนครศรีอยุธยานะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาสักพักเจอร้านอาหารเด็ดเด้อ นี่เป็นร้านบ้าบิ่นนะท่านผู้ชม นี่แล้วก็ขายดีมากเลยนะคะ นี่ร้านจะเป็นแบบสไตล์แบบสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นี่นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ ไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนะคะ การทำการขายนะคะของแม่ค้านะคะ ไปเลยจ้า บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่เออจะเป็นสไตล์แบบร้านสีนี้นะ เดินเลยค่ะ นี่ค่ะ คือเราก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะตลาดนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็คือแบบวันนี้แบบเหมือนแบบเออเรามาเดินแล้วเราเจอวิร้านนี้แบบน่ากินเนาะอืมเราก็เลยแบบถ่ายให้แม่อ่าถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะวันนี้เนาะนี่นี่ค่ะ จะเป็นสไตล์แบบแผ่นเบลเลอร์เลยค่ะ แผ่นเบลเลอร์บัตเทอร์เลยท่านผู้ชม อืมสามสิบห้าบาท ไม่นี่นี่เดี๋ยวเราพาไปชมนี่เลยตรงนี้ ที่แม่ค้ากับพ่อค้าทำนะ นี่จะทำแบบเขาเรียกว่าสองเตาเลยเนาะนี่เนาะเนี่ยสวัสดีแม่ค้าพ่อค้าด้วยนะคะพี่ จ้า ตามสบายค่ะพี่ อุ้ยมะพร้าวคือแบบฉ่ำมากค่ะท่านผู้ชม มะพร้าวโคตรๆนะคะอืมสโลแกนค่ะท่านผู้ชม
สโลแกนคือมะพร้าว
นี่ค่ะ จะสไตล์เป็นร้านสีแบบนี้
มีทรงสองปกเลยนะลูกไม่สองตา
จ้าอืม อันนี้จะพี่จะเปิดร้านช่วงไหนอะคะ
อ่าประมาณ บ่ายสามค่ะ
บ่ายสามโมงถึงกี่โมงถึงกี่ทุ่มอะคะพี่
ได้ประมาณทุ่มหนึ่งก็จะหมดส่วนมากทุ่มกว่าๆก็จะหมดแล้วค่ะ
โอ้ยทุ่มกว่าๆก็หมดแล้วท่านผู้ชมแน่นอนค่ะแน่นอน ก็ที่เราจะเห็นเมื่อกี้เป็นสีขาวกับสีอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะคะพี่
แป้งข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำครับ
อ๋อแป้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำเราเห็นทั่วไปจะเป็นสีดำๆก็คือข้าวข้าวเหนียวดำนะพี่อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ครับ
ราคาแผ่นละ
แผ่นละห้าสิบครับ เป็นแผ่น
แผ่นละห้าสิบมีกี่ราคาพี่
เป็นกล่องสามสิบห้าบาทครับ
อ๋อเป็นกล่องสามสิบห้าก็คือถ้าจะเอาแบบเป็นแผ่นก็ได้ห้าสิบบาทอืมโอเคค่ะ
ใช่ครับ
สามห้าสามกล่องร้อยเลยจ้า
มาวันอะไรมั่งคะพี่
จันทร์อังคารครับ
จันทร์อังคารนี้มาแน่นอนนะคะอืมโอเคตลาดดีๆนะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราพามาดูนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาวนะคะพี่
นี่ข้าว นี่ข้าวเหนียวขาวจ้า
อืมเนี่ยค่ะ
นี่ข้าวเหนียวขาวแล้วใส่มะพร้าวข้างล่าง
มะพร้าวนะคะ แล้วพี่มีที่อื่นขายไหมคะ
มีค่ะ
ที่ไหนคะพี่
อ่าจันทร์อังคารอยู่ที่นี่พุธพฤหัสอยู่พยอมนะคะพยอมหมั่นมากแล้วก็ เสาร์อาทิตย์อยู่เคหะค่ะ ฝั่งเคหะฝั่ง
เคหะอ๋อ
เคหะนวนคร
นวนครค่ะ
จ้ะ อืมนี่
เนี่ยมะพร้าวล้วนๆนะคะ
แบบนี้ อ๋อ
อันนี้
พี่จะเอามะพร้าวลงทีหลังอืม
ใช่จะไม่หวานมากเพราะเราไม่ได้คลุกมะพร้าวไปในแป้งจะของเราจะหวานพอดีค่ะจะไม่หวานมากใช้มะพร้าวสดค่ะมะพร้าวอ่อนสดๆเลยไม่ได้หมักไปในแป้งจ้ะ
อ๋อโอเคค่ะ มะพร้าวอ่อนสดๆเลยแล้วชิ้นเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ สโลแกนเราคือมะพร้าวโคตรๆใช่
สโลแกนนะท่านผู้ชมมะพร้าวโคตรๆนะคะ
<laughs> โคตรจริง
<laughs>
เราใส่เยอะจริงลูกใส่เยอะจริง
จ้ะ ตรงปกนะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ
ตรงปกไม่จกตาค่ะตรงปกไม่จกตาทะลักเลยค่ะ
โคตรทะลักเลยค่ะ
ใส่แบบนี้เลย ใส่มะพร้าวสดเดี๋ยวมันจะไม่หวานมากลูกจะหวานพอดีใช้มะพร้าวสด
อ๋อ ค่ะ
เพราะมะพร้าวเราจะไม่มีน้ำตาลเลยเป็นมะพร้าวสด
อืม
จะหวานพอดีจะไม่หวานมาก
จ้ะ เตาหนึ่งนี่ใช้เวลานานไหมจ๊ะแม่
ประมาณ ประมาณสิบห้านาทีจ้ะ
สิบห้านาที
ค่ะชุดหนึ่งก็จะประมาณสิบห้านาที
อืม นี่ค่ะอันนี้เป็นข้าวเหนียวขาวนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นข้าวเหนียวดำ ตอนนี้แม่เปิดแฟรนไชส์หรือยังอะคะหรือว่ายังอืมยังค่ะท่านผู้ชม
ยังค่ะ มีคนถามเยอะแต่ยังไม่พร้อมจ้ะ <laughs> ยังไม่พร้อม
จ้ะ ยังยังนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ค้าไปคิดก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาอุด
ใช่
<chuckles> ค่อยมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ
<laughs> ว่าป้าเองก็เพิ่งเปิดได้เดือนกว่าๆเพิ่งเปิดตัวได้เดือนกว่าๆมันเลยยังระบบแฟรนไชส์เราเลยยังไม่พร้อมค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิด เปิดตัวได้เดือนกว่าๆจ้ะแล้วแต่ก่อนนี้แม่ทำอะไรคะ
ใช่แล้วก็ตอบรับดีค่ะ แม่ขายขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
อืม
แล้วทีนี้เอาอันนี้มาเสริม
แต่ก่อนเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวค่ะท่านผู้ชม
ใช่
จ้ะ
พอเปิดบ้าบิ่นเสริมมันก็โอเค
จ้ะ
ก็เลยมาวิ่งบ้าบิ่น
ค่ะ นี่เนี่ยท่านผู้ชมดูดิทะลักทะเลิกเลยอ่ะ
อ่าค่ะโคตรๆเลยลูกรักเลยค่ะ มีคนถามซื้อเยอะแฟรนไชส์แต่แม่ยังไม่พร้อม <laughs> จ้า
จ้า จ้าจ้าแม่ยังไม่พร้อมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ไปคิดก่อนนะผู้ชม <laughs>
ใช่ มันยังระบบยังไม่ได้เลยลูกมันเราเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
มีคนรอแฟรนไชส์เยอะ
จ้า
ถ้า เอฟ ซี สนใจก็ถามเข้ามาทางคุณได้
จ้า แม่มีเพจหรือยังคะ ยังไม่ได้ทำเพจ
เห็นแล้วมียังยัง <laughs> เพิ่งเริ่มจริงๆลูกเพิ่งวิ่งได้เดือนเดียวแต่ก็ตอบรับดีอะค่ะ
เพจยังเนาะ อืม จ้าจ้า จ้าผลตอบรับดีนะแม่
จ้า
ต่อไปก็จะดีกว่าเดิมนะคะ <laughs>
ปกติก็จับบัตรคิวใช่
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำท่านผู้ชม ก็จะคือเป็นการราดแป้งลงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามะพร้าวใส่เด้อ นี่นี่บ่เหมือนผู้ใดเด้เนี่ยท่านผู้ชม ตอนแรกจะทาน้ำมันก่อนนะคะพี่
ใช่ครับ
อืม
ทาน้ำมันที่เตาครับ
ครับ นี่น่าทานมากเลยค่ะ ถ้าซื้อแบบแผ่นก็ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยโคตรคุ้มเลยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีเป็นแบบกล่องสามสิบห้าบาทนะพี่อืม
ใช่ครับ
ดูความมะพร้าวค่ะ เกินปุยมุ้ยค่ะท่านผู้ชม สุดยอด สิบห้านาทีนะคะ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะท่านผู้ชม ตลาดดีดีแลนด์นะคะ มาอุดหนุนแม่กันได้เลย แต่ตลาดที่เนี่ยจะมีทุกวันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับมีทุกวัน
มีทุกวันค่ะท่านผู้ชมก็มาเดินกันได้นะ ร้านอื่นๆก็น่าทานเหมือนกันนะคะ ของทานเยอะแยะเลยค่ะที่นี่ โอ้โฮ มะพร้าวโคตรๆจริงๆค่ะท่านผู้ชม มันสุดยอดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลย นี่ ตรงปกนะคะ บ้าแล้วรวยนะแม่ บ้าแล้วรวยบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนโคตรๆนะคะ <laughs> นะคะ ชื่อร้านนะคะ ใช่แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สิบห้านาทีนะท่านผู้ชม ขายดีๆนี่มะพร้าวแม่เอามากี่โลอ่ะ
ประมาณสี่สิบห้าสิบโลอะค่ะ
โอ้โหสี่สิบห้าสิบโล สุดยอด แม่มะพร้าวนี่แม่จากจากไหนจากสวนไหนอะคะ
อ่าของบ้านแพ้วสมุทรสาครจ้ะมะพร้าวจากบ้านแพ้วจ้ะ
อ๋อบ้านแพ้ว จ้า
มีคนมาส่งมะพร้าวน้ำหอมแท้จ้ะ
อืม แต่ที่ประจำเนี่ยจะยังไม่มีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็เดินหาเอาค่ะท่านผู้ชม
ใช่เข้ามาในตลาดเนี่ยเราเดินหา
ใช่เดินหาเอาเนี่ยแม่จะเป็นสโลแกนเสื้อสีเขียวๆ
ใช่
แบบนี้เลยนะคะสะท้อนแสงแบบนี้เลยค่ะวับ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 นี่แวะเข้ามาหาแม่เลยนะคะ
สามห้าสามกล่องร้อยเลยจ้า
อืม ข้าวเหนียวขาวค่ะ
อ่าในข้าวเหนียวขาวเลย
เนี่ยค่ะทางนี้ก็จะราดราดน้ำมันก่อนนะท่านผู้ชม เพิ่งเปิดตัวได้เดือนเดียวนะแม่
เดือนเดียว
อืมสุดยอดค่ะ เดือนเดียวก็ปังแล้วอะค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็ต้นไฟนะคะ สองร้อยค่ะไว้ก่อนได้นะจ๊ะ รวมได้นะจ๊ะ ขาวได้ดำได้รวมได้จ้า
แต่แม่มีรับออกงานใช่ไหมอะ
ยังไม่เคยนะ
รับรับสั่งหรือว่ายังยัง
ยังไม่เคยเพิ่งเริ่มเริ่ม
จ้ะ
มีพวกรับหิ้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อรับหิ้วได้
ใช่ มีรับหิ้วที
ค่ะ จ้ะแม่
เก้าสิบกล่องร้อยกล่อง
เป็นร้อยร้อยเก้าสิบกล่องร้อยกล่อง
อืม เบอร์ตามนี้นะแม่ เบอร์ตามนี้นะโอเค
ตามนี้เลยค่ะตามนี้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมใครที่สนใจนะรับแบบ เออแม่แบบสั่งแบบรับรับรับทงรับหิ้วนะสั่งไปได้เลยนะท่านผู้ชมศูนย์เก้าแปดนะห้าเก้าหกสามแปดเจ็ดแปดนะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้านะคะแปดศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าห้านะคะ โทรมาสอบถามกันได้นะคะ
รวมไหมคะ กล่องนะคะ ลูกค้าด้านหลังรับกี่กล่องคะสั่งได้นะคะ สามห้าสามกล่องร้อยเลย
นี่ค่ะขายดีนะคะเนี่ย
ข้าวเหนียวดำหนึ่งกล่องนะคะ อ่าเป็นแค่ข้าวเหนียวขาว
ข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะท่านผู้ชมบ้าบิ่นนะคะ
ข้าวเหนียวขาวอย่างเดียวเหรอคะพ่อค้า ซอสฟรีจ้า ลูกค้า หนูก็มา คู่นะคะ ลูกค้าด้านหลัง ทานหมูคนนะคะขอบคุณค่ะ อ๋อดำล้วนเนาะ คุณพี่เอารวมไหมคะ ดำอย่างเดียวได้ค่ะ นี่ของน้องนะคะ ขอบคุณนะคะสามห้าค่ะสามกล่องร้อยค่ะ ซื้อฝากได้เลยนะคะตรงปกไม่จบตานะจ๊ะ ฝากเลยค่ะซื้อฝากเลยค่ะ ตรงปกไม่จบตานะจ๊ะไม่ได้มาทุกวันนะคะ สามห้าสามกล่องหนึ่งร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งได้นะคะ ไม่หวาน
เอาเอาแบบรวมครับสามกล่อง
ได้
โอ้โฮ ใส่เยอะมากค่ะ
อร่อยไม่หวานหรอก ซื้อฝากได้เลย ได้ค่ะ
ประมาณ สิบห้า นาทีนะท่านผู้ชม ต่อหนึ่งเตานะคะ สิบห้า นาทีนะคะ บับค่ะ
ใช่ค่ะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ
อืม
ก็ไปนึกแล้ว
แผ่นใหญ่นะท่านผู้ชมเท่าฝ่ามือเลยนะ
ค่ะ กสิกรไทยค่ะ
นี่
เก้าห้าค่ะ
ทะลงทะลักเลยค่ะ
แปดศูนย์หกค่ะ
นี่อันนี้
สี่หนึ่งหก
โซนทางแม่ก็จะเป็นข้าวเหนียวขาวนะท่านผู้ชม
ค่ะ อ่าเป็นกสิกรไทยค่ะ
บอกหน่อยครับพร้อมเพย์ใช่ไหม
หมายเลขบัญชีเป็นหมายเลขบัญชีนะ
บัญชีแม่บัญชีมัน
ศูนย์สองเก้าค่ะ สามสามห้า แปดหนึ่ง
เตาจะเป็นเตาสไตล์แบบเหมือนขนมโตเกียวเหรอแม่อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะตามบ้าบิ่นตาโตเกียวจะสไตล์เดียวกัน
จ้ะ
คุณพี่โอนตั้งหนึ่งแสน ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ยืนยันเลยค่ะหนึ่งค่ะ
สั่งได้เลยจ้าสั่งด้านนี้เลยค่ะลูก
อ๋อ
ด้านนี้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาเผือกอันหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะสีดำเหรอคะชิ้นละห้าสิบค่ะถ้าเป็นกล่องกล่องละสามห้า คุณพี่เอาไปชิ้นเลือกเป็น กล่องคะ อ่า ถ้าหนึ่งหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยห้าสิบคุณพี่เลือกได้เลยแต่ถ้าเป็นกล่องก็เราก็จะหยิบใส่กล่อง
เดี๋ยวเราไปดู
อ๋อเอาเอาใส่กล่องก็ได้จ้ะ
นี่เป็นกล่องสามสิบห้าค่ะท่านผู้ชม ประมาณกี่ชิ้นนะพี่
อ่า เนี่ยค่ะ เป็นกล่องก็จะประมาณนี้
โอเคค่ะท่านผู้ชมนี่เยอะนะคะ
สามสิบห้าบาทค่ะ
สามสิบห้าบาทค่ะ หรือไม่ถ้าเอาเป็นชิ้นก็ได้ค่ะ จุกๆสองคนนะคะห้าสิบบาทไปเลยค่ะ
เอาให้สิบห้า
แผ่นละห้าสิบค่ะพี่ถ้าเป็นกล่องกล่องสามห้าเลือกได้เลย
สั่งได้นะคะ
สวัสดีค่ะ สามห้าสามกล่องร้อยค่ะ รวมได้นะคะ หนึ่งกล่องรวมได้ เป็นแป้งข้าวเหนียวดำกับแป้งข้าวเหนียวขาวค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานขนมบ้าบิ่นนะคะ
ซื้อฝากได้เลยนะคะ
ไส้โคตรๆเลยนะท่านผู้ชมมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดดีดีแลนด์นะคะทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ
เป็นกล่องกล่องละสาม นะคะ
แม่เปิดร้านบ่ายสามโมงเนาะแม่เนาะถึงประมาณสามสามทุ่ม
จ้าบ่ายสามพร้อมขาย สามทุ่มสองทุ่มอ่ะโอเค
อยู่ไหม <laughs> สองทุ่มก็พอแล้วค่ะท่านผู้ชม อาจจะไม่ถึงเนาะพี่ เพราะอาจจะหมดก่อนต้องมาไวๆนะท่านผู้ชม
จ้าจ้า
แล้วก็จะมีที่อื่นที่ไหนนะแม่วันอื่น
อ่า ที่พยอม
จ้า
ตลาดไอ้พยอมประตูน้ำพระอินทร์
จ้า
แล้วก็เคหะนวนครจ้ะ
โอเคนะคะ มาอุดหนุนแม่กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่มากนะคะ
จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อค้ามากนะคะ
บอกมาจากช่องหนูเดี๋ยวป้าลดให้เดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวแถมให้
<laughs> โอเค
สุนิสาใช่ไหมคะ
ไปเดี๋ยวเรา
มาจากช่องสุนิสาเดี๋ยวป้าแถมให้
ชิมกันท่านผู้ชม โอเคค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะ สามห้าค่ะ กล่องอะไรค่ะ ค่ะ
อันนี้ที่ทำนี่เซ็ตเท่าไหร่พี่
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ก็ได้ประมาณนี้เลย
แผ่นหนึ่งมาค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นโฉมหน้าของหนึ่งชิ้นนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ นี่ จุกๆบอกเลยนะคะ เต็มเต็มโคตรๆนะคะมะพร้าวของเรา
ยกชิ้นไหมคะจ้ะชิ้นนี้นะคะ
กรุบกรอบสายมะพร้าวนี่ห้ามพลาดเลยท่านผู้ชม
ไม้จิ้มให้น้องหน่อย
นี่เดี๋ยวเราแบบเราชิมแบบนี้เลย ใช้มือเลยแม่ <laughs> อ่าใช้มือเลยค่ะ
อ่ารีวิวเลยรีวิว
นี่นี่นี่คือร้อนๆเลยนะนี่มะพร้าวคือเต็มคำแบบนี้ค่ะ
ห้าสิบบาท
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะท่านผู้ชม
ไปแจ้งมาจากช่องนี้นะป้าแถมให้
อืม อืม อร่อยท่านผู้ชม หวานน้อย อืม มะพร้าวเต็มคำค่ะ กรอบนอกนะคะอืมอร่อยนุ่มใน แต่ใครที่มาก็เดินหาแม่เอาหน่อยเนาะทุกวันจันทร์กับวันอังคารนะคะ แม่จะมาตลาดเนี้ยแค่สองวันเนาะ เหรออืมมะพร้าวอ่ะ
เป็นแป้งข้าวเหนียวดำกับแป้งข้าวเหนียวขาวค่ะ
อืม หืม
กล่องละสามห้าสามกล่องหนึ่งร้อยถ้ายกแบบนี้ห้าสิบ
เอาจริงนะ แผ่นละห้าสิบอะ คือแบบเยอะมากน่าจะสามคนอะ
เอาสีอะไรคะ
<chuckles> จริงๆอืมมะพร้าว อืมมะพร้าวอ่อนด้วย
นี่เหรอคะลูกค้า
ร้อนๆอร่อยคุณผู้ชมกรอบนอก นุ่มในนะคะ บัตรคิวต่อวันนี่กี่คิวอะพี่
อ่าไม่แน่ค่ะ
เป็นร้อยไหม
เป็นร้อยมีร้อยกว่ามีค่ะ
อืม เป็นร้อย สุดยอด อืม อร่อยมากท่านผู้ชม